สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
นายกฤษดา กุลทิพย์ อายุ สี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจตรีกิตติกร ลุนทาลา พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ว่ารถจักรยานยนต์ของตนที่จอดไว้ข้างตลาดสด บริเวณสี่แยกไฟแดงสามพร้าว ถูกคนร้ายขโมยไป นายกฤษดา กุลทิพย์ ให้การว่า ตนขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้า รุ่นซูเมอร์ เอ็กซ์ สีขาว ทะเบียน หนึ่ง กค ห้าเจ็ดศูนย์ อุดรธานี ไปดื่มสุราบ้านเพื่อนเมื่อวานนี้ แต่ได้ทำลูกกุญแจหาย จึงได้เข็นรถจักรยานยนต์ไปทำลูกกุญแจ ที่ร้านทำลูกกุญแจข้างตลาดสด บริเวณสี่แยกไฟแดงสามพร้าว แต่ร้านทำลูกกุญแจปิด จึงได้จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ แล้วโทรหาช่างทำลูกกุญแจ ให้มาทำลูกกุญแจให้ แล้วตนก็กลับไปดื่มสุราต่อที่บ้านเพื่อน ต่อมาช่างทำลูกกุญแจมาถึง โทรมาบอกว่าไม่พบรถจักรยานยนต์ของตน ตนเลยไปสอบถามแม่ค้าแถวนั้น บอกว่ามีคนขับรถยนต์ปิกอัพมาจอดแล้วนำรถจักรยานยนต์ของตนขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็ขับหนีไป ซึ่งรถจักรยานยนต์ตนเพิ่งเช่าซื้อมาได้เพียง สาม เดือน ผ่อนเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท โชคดีตนยังทำประกันรถจักรยานยนต์หายเอาไว้ จึงได้มาแจ้งความดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว